ครับผมเสร็จเรียบร้อย รถคันนี้ก็จะเป็นมือสองนะครับ แต่เจ้าของเดิมให้ล้อมา <laughs> ไม่เหมือนกันล้อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะวิ่งแบบไม่ใส่ body นะครับ วิ่งแบบไม่ใส่ body นะครับ เมื่อกี้ผมก็ไป test มาพอสังเขปแล้ว พอ speed ลูกนี้ก็ค้างนะฮะ เอาใจยากนิดนึงนะครับ แต่รถเล่น4เซลล์นี่ยกล้ออย่างเดียวเลยนะ ใน step นี้นะครับ มาลองดูกันว่าจะวิ่งยังไงครับผม ส่วนปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กอนุกรมให้ด้วยนะครับ เอาไปเล่นแบต2ก้อนนะฮะ ต่อได้เลย แต่ตอนนี้เล่นแบตก้อนเดียวได้นะฮะ สามารถเล่นแบต2ก้อนได้นะครับ มา test กัน รีโมทก็จะเป็นรีโมทของ ZD นะครับ มาดูกัน เปิดเลย ต้องจับนะ มาดูกันครับ test แบบคร่าวๆนะฮะ สับแรงไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเพื่อนบ้านนอนอยู่ เราเอาแค่วิ่งตรงนะครับ 4เซลล์นะ100แอมป์4เซลล์100แอมป์ล็อกเก็ตนะฮะ4เซลล์100แอมป์ล็อกเก็ต DXF 100C นะครับ มอเตอร์จะเป็น3670 2150 kV ว่าวิ่งเลื่อนดีเงียบนะ โอเคเบรกโอเคเบรกไม่กระชากแรง กลับบ้านได้ครับ